ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญของเรานะคะซึ่งจะมาในหัวข้อของ การขายน้ำสุดปังแนว Slow Bar Cafe นะคะโดยคุณศรศินทองผุดนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะนะคะเดี๋ยวอยากให้แนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้รู้จักหน่อยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมนายศรศินทองผุดนะครับเจ้าของร้านกาแฟเย็นวันศุกร์ครับผม
อืมเป็นร้านคาเฟ่แบบเล็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ่า
ครับ คือพูดเป็นร้านก็ได้นะแต่ว่ามันไม่ได้เชิงเป็นร้านที่เป็นใช่ใช่
ค่ะ มันไม่ได้เป็นร้านก็สามารถที่จะเคลื่อนที่ไปได้
ได้ได้
นะคะ ก็อย่างแรกเลยนะคะก็คือจุดเริ่มต้นของการทำอาชีพนี้ค่ะนะคะแล้วก็ ท่านวิทยากรมีความแรงบันดาลใจนะคะหรือว่าการฝึกฝนยังไงบ้างนะคะจนมาถึงวันนี้ค่ะ
อืม ครับผม ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยจริงๆก็เหมือนกับวัยรุ่นทั่วไปที่แบบ
ค่ะ
เราทำงาน จันทร์ถึงศุกร์นะฮะแล้วก็กินเงินเดือน
ค่ะ
ทุกเดือนทุกเดือนไปจนแบบ ก็เดือนชนเดือนไปจนแบบมาเจอสถานการณ์ที่เป็นสถานการณ์โควิดนะครับผมเป็นโรคระบาดที่มันส่งผลกระทบต่อทุกคนทุกพื้นที่จริงๆจนแบบ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็โดนพักงานโดนพักงานแล้วก็ต้องไป
อื ม
หาอะไรสักอย่างที่ตัวเองพอจะทำได้และพอจะชอบที่พร้อมจะทำมันในทุกๆเช้าทุกเช้าทุกเช้าไปนั่นคือการที่ผมดื่มกาแฟผมดื่มกาแฟทุกวันวันละไม่เกิน2-3แก้วดื่มทุกวัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วต้องเป็นกาแฟสดเท่านั้นที่ผมดื่มด้วยความที่แบบชอบนะฮะชอบ
ค่ะก็คือเริ่มจากการที่เราเนี่ย ชอบกาแฟด้วยนะคะก็เลยมีแนวคิดที่อยากจะ
ชอบกาแฟใช่
เปิดร้านคาเฟ่เล็กๆนะที่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายไปไหนก็ได้
ใช่ครับ ได้ใช่ครับผม
นะคะอันนี้อยากจะให้แนะนำเมนูต่างๆนะคะว่าที่ร้านนะคะมีเมนูอะไรที่เป็น signature ของเราหรือว่าความแตกต่างจากร้านคนอื่นยังไงค่ะ
ครับผมก็ต้องบอกว่าร้านผมมันเป็นร้านบนรถมอไซค์นะ
ค่ะ
คือพื้นที่ในการชงเนี่ยมันจะน้อยมันจะประมาณ 15เซนคูณ30เซนอยู่ตรงเนี้ย
อืม ค่ะ
แล้วก็พื้นที่ตั้งของคือเรามีความจำกัด ในข้อจำกัดที่ค่อนข้างเยอะเราไม่มีตู้แช่
ค่ะ
เราไม่มีไฟฟ้าครับผมเราก็ต้องหาวิธีที่จะทำกาแฟโดยที่ไม่ต้องพึ่งไฟฟ้าทำโกโก้โดยที่ไม่ต้องแบบใช้กาน้ำร้อนที่แบบต้องเสียบไฟฟ้าเราเลยไปหาวิธีทำแบบหม้อ
ค่ะ อืม ค่ะ
moka pot ก็เรียกหม้อ
อ๋อ
moka pot ตัวเนี้ยคือมันสามารถสกัดกาแฟด้วยระบบแรงดันได้โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าครับมันเป็นของอิตาลีก็เลยไปศึกษาข้อมูล
ค่ะ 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 อืม
จนพอจะรู้เบื้องต้นไม่ถึงกับรู้ลึกขนาดนั้นจนแบบก็ไปศึกษาทำกาแฟมาก็
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ยากแค่
ค่ะ
บดต้มสกัดกาแฟมาแล้วก็เอาไปผสมกับน้ำเปล่าเพื่อเป็นอเมริกาโน่ผสมกับนมเพื่อเป็นลาเต้
อืม ค่ะ
ใส่ฟองนมเพื่อเป็นคาปูชิโน่ครับผมก็เป็นเมนูร้านกาแฟ
อ๋อ ค่ะ
ทั่วๆไปที่เขามีกันครับผมแล้วก็จะ
ค่ะ
เป็นเมนูที่แบบ signature ของร้านจริงๆก็น่าจะเป็นโกโก้มิ้นท์
ค่ะ อืมโกโก้มิ้นท์
โกโก้มิ้นท์ signature คือจะมีโกโก้หนืดจากทางร้านที่เราผสมมาโดยไม่ผ่านน้ำเปล่าไม่มีน้ำเปล่าในส่วนผสม
ค่ะ อา ค่ะ
ครับผมก็จะมีตัวโกโก้ที่มี เขาเรียกว่าไขมันโกโก้ 11%ครับผม
ค่ะ นะคะก็คือในเมนูที่ทางร้านนะคะอย่างที่บอกก็คือเป็นโกโก้มิ้นท์นะคะแล้วก็เป็นการชงที่ โกโก้ไม่ได้ชงด้วยกาน้ำร้อนนะคะก็คือมีการที่จะเก็บไว้เป็นเซตก่อนใช่ไหมคะก็คือให้ใส่กระปุกไว้แล้วก็เราค่อยมาทำให้มันเหนียวข้นไปก่อนใช่ไหมคะ
ครับผม ได้ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่เพื่อความง่ายใน
อืม
การทำครับ
แล้วเราคิดว่ารสชาติอะค่ะที่มันแตกต่างมันมีความกลมกล่อมยังไงบ้างอะคะ
ผมหนึ่งแหละผมไม่ใช้น้ำเปล่าในไปเจือจางมันก็เลยมีความเข้มของโกโก้อยู่ค่อนืข้างที่จะสมบูรณ์100%ของมันอยู่แล้วแต่ว่าถ้าถามว่า
อ ม ค่ะ
เอาโกโก้ผมที่เป็นร้านข้างทางไปเทียบกับโกโก้ที่เป็นร้านไฮโซกว่าที่ค่อนข้างจะระดับ3-4ดาวขึ้นมันก็เทียบไม่ได้เพราะผมโกโก้ผมมันอยู่ที่11-12%แต่ถ้าเป็นร้านมันก็อยู่ที่24% ราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกนิดนึงใช่
ค่ะ อืม ค่ะ สูงขึ้นไปอีกก็คือตามราคาต้นทุนของเรา
ใช่ใช่ผมก็ขายในราคา30บาทซึ่งเป็น
นะคะ อืม
โกโก้ตัวที่ถือว่าสูงที่สุดที่จะขายในราคานี้ได้ครับผมก็รสชาติก็เลยค่อนข้างที่จะออกมา
ค่ะ
perfect สมบูรณ์แบบครับผม
อืมนะคะแล้ววันหนึ่งอะค่ะมีลูกค้ามาใช้ มาซื้อขหรือว่ามาอุดหนุนเราเยอะไหมคะ
ก็เป็นที่นิยมเยอะตั้งแต่วันแรกที่ผมเปิดร้านเลยวันแรกที่ผมเปิดร้านผมขับมอไซค์มาคันเดียวมีลังน้ำแข็งอยู่หน้ารถมีของอยู่มีที่แฮนด์
ค่ะ อืม ค่ะ อา
เต็มรกรุงรังไปหมดกว่าจะมาถึงแล้วแบบมาถึงก็มีลูกค้ามาสนใจเยอะด้วยความที่มันเป็นรถมอไซค์
ค่ะ ค่ะ ใช่มัน
ลูกค้าไปยืนใช่ใช่ไปยืนรอจนแบบผมก็มือใหม่เนาะบดมือต่อมือใช้กาต้มแก้วต่อแก้วอย่างเนี้ย
ไม่เหมือน ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มันก็ค่อนข้างจะช้า
แล้วก็ใช้เวลาพอสมควร
ใช่แต่ว่าลูกค้าก็รอได้เราก็แบบ
อืมเพราะว่า
happy ใช่ใช่
ค่ะเพราะว่าอะไรที่อร่อยเนี่ยแน่นอนว่าคนรอได้
ใช่ใช่
นะคะแล้วก็มันอร่อยจริงๆนะคะไม่ผิดหวังร้านเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนคะ
รอได้ ครับผม ร้านอยู่ตรงวงเวียนช้างศาลหลักเมือง KRABI ครับผมเป็นรถกาแฟสีชมพูครับผม
อื ม ค่ะเวลาเปิดร้านนะคะ
ก็เปิดตั้งแต่7 โมงครึ่งจนถึงประมาณตั้งไว้บ่ายโมงแต่มันไม่เคยถึงสักวันหนึ่งเพราะมัน
ค่ะ เออนะคะอย่างที่บอกอันนี้สำคัญมากจริงๆว่าถ้าใครอยากจะทานเนี่ยนะคะบอกไว้เลยว่า
<laughs>
อย่าไปตอนเที่ยงนะคะหมดต้องไปก่อนเที่ยงนะคือเที่ยงนี่คือเก็บของแล้ว
ครับผม ใช่ใช่ใช่ครับ
นะคะทุกวันเป็นแบบนี้ทุกวันแล้วขายดีมากนะนอก่จากเมนูเครื่องดื่มอะค่ะมีอะไรที่มาเสริมเติมแต่งไหมคะเช่นเบเกอรี่อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช ครับผม ใช่ใช่ก็ มีกาแฟก็ต้องมีขนมนะฮะครับผม
อา
ก็มี butter cake ที่ค่อนข้างจะอบบ่อยแล้วก็จะมีขนมเปี๊ยะไข่เค็มลาวาตัวเนี้ยเราทำมานานแล้ว
ค่ะ อื
ทำมานานกว่าร้านกาแฟตัวนี้อีก
ม ค่ะ
เราทำมาแต่ว่ามันด้วยความที่ใช้ระยะเวลาในการทำที่ค่อนข้างนานครับผมเราก็เลยต้องมีส่งเฉพาะวันจันทร์พุธศุกร์ครับผมแล้วก็มีจำกัดแค่
อืม ค่ะ
รอบละไม่เกิน18กล่องประมาณนั้นแล้วก็ออเดอร์ค่อนข้างจะเต็มยาวตอนนี้ก็สัปดาห์นี้เต็มแล้ววันจันทร์หน้าก็เกือบเต็มแล้วด้วย
อื ม ค่ะ ก็คือมีคนจองเต็มตลอด
ใช่ใช่
ที่เป็นขนมอะไรแบบนี้นะคะ
ครับผม
ถ้าใครไปแบบหน้าร้านบางทีอาจจะหมดแล้วนะคะก็ขึ้นอยู่กับ
ใช่ ใช่
หน้างานนะคะณตอนนั้นเนาะโอเคค่ะแล้วก็
ครับผม
อีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือวันนี้ อยากจะให้พูดถึงการเริ่มต้นธุรกิจนะคะว่า เรา ในฐานะที่เราเป็นคนได้ดำเนินการทำธุรกิจนี้แล้วก็ อยากจะส่งเสริมให้กับคนที่ยังไม่มีงานหรือว่าสนใจในอาชีพนี้แบบต้องเตรียมอะไรบ้างขั้นตอนยังไงบ้างคะ
ครับผมก็อันดับแรกก็ ศึกษาตัวเองก่อนว่าตัวเอง
อืม
ชอบตรงนั้นหรือเปล่า
ค่ะ
มันไม่จำเป็นว่าต้องขายน้ำอย่างเดียวนะเราอาจบางทีเราอาจจะชอบบริการในด้านอื่นก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ชอบอาจจะเป็นขายของคาวก็ได้แล้วแต่ความชอบนั่นแหละพอเราชอบแล้วเราไปศึกษาตรงนั้นก่อนศึกษาจนเราเข้าใจเราค่อยศึกษาแผนธุรกิจ
อื ม
ผมฝากไว้ถ้าจะเปิดร้านนี้นะคือทำเลที่ตั้งมี
ค่ะ มีความจำเป็นสำคัญ
คือ สำคัญทำเป็นอันดับต้นๆเลยจริงๆ
ค่ะ
ครับผมเพราะว่าถ้าเหมือนไปในที่ที่แบบไม่มีใครซื้อจริงๆเราไม่รู้จะเปิดร้านไปทำไมเราจะท้อ่ใจตัวเองฮะผมก็เลยเลือกสถานที่แบบนี้แล้วก็ผมก็เปิดแล้วก็
อืม ใช ใช่
เราต้องรู้ว่าเราชอบมันจริงๆเราพร้อมที่จะตื่นเช้ามาแล้วก็ทำมันแล้วก็ทำวนไปวนไปวนไปทุกวัน
ค่ะ อืม ก็คือเราจะไม่รู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่เรารักกับสิ่งที่เราทำ
ใช่ เหนื่อยใช่ ครับผมแต่ว่าอันเนี้ยที่ผมทำอ่ะใช่ผมทำวนกับมันทุกวันจริงๆทำเหมือนเดิมซ้ำๆทุกวันแต่ที่มันไม่เหมือนเดิมคือลูกค้า
ค่ะ อืม
ลูกค้าแวะเวียนมาพูดคุย
ค่ะ
เรื่องงานที่ตัวเองต้องออกเรื่องเพื่อนทำงานเรื่องหัวหน้าเรื่องที่บ้านอะไร
อื ม
มาคุยอาปาร์ตี้มาระบายผมก็อันนี้แหละคือเสน่ห์ที่ผมชอบ
ค่ะ ก็คือ
ผมรักมัน
นอกจากเราลูกค้าจะได้น้ำกลับไป
ครับผม
ยังได้ความสุขที่มาอุดหนุนร้านเราด้วยก็คือเป็นการพูดคุยนะคะบริการลูกค้าอย่างทั่วถึงนะคะ
ใช่ใช่ ครับผมใช่ ใช่ใช่ครับผม
นี่ก็เป็น signature นะของทางร้านที่แตกต่างจากร้านอื่นๆนะคะแล้วก็วันนี้
ใช่
ในอนาคตเนี่ยค่ะจะมีการต่อยอดหรือว่าการทำเป็นแฟรนไชส์แบบนี้เพิ่มไหมคะ
อืม ก็คิดเหมือนมีน้องที่แบบอยู่ต่างอำเภอบอกว่าเอออยากจะเปิดเหมือนที่โอ๊ตบ้างอะไรเนี้ยอาจจะแบบซื้อแฟรนไชส์ผมมองว่า
ค่ะ
มันใหญ่เกินตัวผมไปผมบอกว่า
อืม
มาคุยที่ร้านดีกว่าแบบมาปรึกษามาหาสูตรผมสอนให้ได้ผมไม่คิดตังค์ก็ได้ผมแนะนำว่าซื้อของมาเนี้ยซื้อจากที่ไหนได้บ้างเมล็ดกาแฟหาจากไหนหม้อเนี่ยซื้อร้านไหนได้ถูกที่สุดผมแนะนำให้ได้
ค่ะ ค่ะ สอนอืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ถึงกับต้องมาจ่าย
อ่า
โยนเงินไป3-4 หมื่นเพื่อเอาชื่อเอาชื่อเย็นใช่ใช่
ค่ะแฟนชื่อของเราไป นะคะก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเนาะ
อืม ครับผมใช่ใช่
นะคะในภาวะวิกฤตแบบนี้นะคะใครที่สนใจนะอยากจะรู้สูตรนะคะหรือว่าอยากจะไปขายบ้าง
ใช่
นะคะก็สามารถที่จะ inbox เนาะค่ะหรือว่าสอบถามนะคะพี่
ได้ได้ยินดี
สอนศิลป์ของเราได้โอเคค่ะก็น่าจะพร้อมนะคะพี่สอนศิลป์พร้อมไหมคะ
ครับผม ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะ
อันนี้คือ เป็นแฝงการสอนไปเลยก็แล้วกันนะเผื่อแบบ
สอนเลยสอนไปเลย
เผื่อ <laughs> แบบมีใครที่แบบมีอุปกรณ์อยู่แล้วที่บ้านหรือคิดจะเปิดดีไหมนะดีไหมนะบอกเลยว่ามันไม่ยากเลยจริงๆมัน
<laughs> อ่า <laughs> มันไม่ยากนะคะ
อันดับแรกก็ ชั่งกาแฟก่อน ผมใช้กาแฟเป็นของภูตะวันนะครับและอยู่ที่ปลายพญานะครับ
อ่า ค่ะ เป็นภูตะวันเป็นกาแฟกระบี่เหมือนกันนะคะเป็นกาแฟนะคะเป็นคนกระบี่
ของคนกระบี่ ใช่ใช่ คนกระบี่ใช่
นะคะ
บอกเลยว่าเป็น
เราเริ่มตั้งแต่การชั่งใช่ไหมคะ
ช่างกาแฟบอกเลยว่าเป็น โรบัสต้ากระบี่ที่ติด1 ใน 10โรบัสต้ากาแฟไทยที่ดีด้วยนะฮะเพิ่งได้รางวัลมา
อืม ค่ะ นะคะไร่ภูตะวันนะคะ
ครับผมแน่นอน
สามารถไปอุดหนุนได้นะคะ
ครับผมก็ใช้กาแฟตัวนี้เป็นหม้อมอคค่าพอต3ครับใช้กาแฟ15กรัม18กรัม
ค่ะ 15 กรัม18กรัมนะคะ
ประมาณ ครับผมก็บดกาแฟก่อน
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการบดนะคะเดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆนะคะ
<laughs> ครับผม
<laughs> คุณผู้ชมทางบ้านก็จะได้รับชมนะคะไปพร้อมๆกันแล้วก็ นะคะหาอุปกรณ์มาทำเลยนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นการบดใช่ไหมคะ
ใช่คือเนี่ยที่มันช้าที่ร้านก็เพราะบดต้อง <laughs> ใช่ใช่
เป็นการบด เพราะเราต้องใช้มือนะคะปกติจะใช้เครื่องบดได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ตอนนี้ใช้มือ
อันนี้เราก็ต้องใช้ทั้งแรงกายของเรานะคะ
ใช่ บดจนกล้ามขึ้นนะเนี่ย
อ่า
<laughs> บดมันจนหมดฮะหมดจนหมด แต่ถ้าเหมือนที่ร้านที่แบบมีระบบไฟฟ้าเหมือนเปิดหน้าบ้านหรือตั้งโต๊ะหน้าบ้านอะเราสามารถเอาน้ำตัวเนี้ยไปเสียบกาน้ำร้อนไว้ก่อนเลยก็ได้เพราะมันจะได้ร้อนเร็วจะได้กาแฟที่เร็วขึ้นแต่ว่านี่ก็
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมใช้วิธีการชวนลูกค้าคุยไปเพื่อกลบเวลาครับผม
ค่ะ ก็คือเป็นการฆ่าเวลานั่นเอง
<laughs> ฆ่าเวลา แบบคุย
<laughs> เพราะว่าลูกค้าจะได้ไม่รอนาน
ใช่ไม่เบื่อไม่เบื่อลูกค้ายืนเฉยๆนิ่งๆเงี้ยโอ้โหนานกว่าจะได้
อ่า
แป๊บเดียวกาแฟหมดละ
อ่าครับ พอบดแล้วนี่มันจะได้เป็นผงใช่ไหมคะ
ก็นี่ไง ใช่
อ่า
ผงกาแฟได้แล้ว
ก็จะเป็นผงกาแฟนะคุณผู้ชมค่ะ
เอากาแฟใส่ bucket มัน
อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
bucket ของตัวหม้อมันก็ใช่
บักเก็ตของตัวหม้อนะคะ
ใส่ผงกาแฟ
อ่า
คือเกลี่ยมันนิดๆหน่อยๆ
ค่ะ
แต่ถ้าเปิดร้านอย่าใช้มือนะ
<laughs>
<laughs> ก็ใส่มันเต็มๆนิดๆใส่ไปปุ๊บ
อ่าใส่ไปเลยครับคุณผู้ชม
นี่ตัวนี้แผ่นกรอง
แล้วก็จะมีแผ่นกรองนะคะ
ใช่ ผมก็เคยไปร้านเพื่อนๆบางทีก็ไม่ใส่แผ่นกรองก็ได้ก็แต่ว่าต้องใช้ผ้าขาวบางในการเทสกัดกากมันออกมา
อืม ค่ะ อื ม
วิธีถูกต้องต้องเอาแผ่นกรองไปชุบน้ำแล้วติดข้างหลังนี้นะแต่ผมวิธีนี้ผมสะดวก
ค่ะ
มันง่ายดี
อ่า แล้วพอหลังจากนั้นเราเอาไปต้มใช่ไหมคะ
ครับผมตั้งแก๊ส
นะฮะซึ่งการต้มของร้านนี้นะคะอย่างบอกเลยว่าไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลยนะคะ
ครับผม
อันนี้สามารถพาไปปิกนิกได้เลยนะคะ
ได้ ตั้งแคมป์ได้กับเพื่อน
ตั้งแคมป์นะคะเป็นแบบอุปกรณ์พกพานะคะ
ๆทีนี้ก็รอ
แล้วตอนนี้ก็รอต้องรออันนี้คือกระบวนการของมันเนี่ยคือให้มันสุกใช่ไหมคะหรือว่า
นะครับผม น้ำมันจะเดือดในข้างล่างเนี้ย
เอาให้น้ำมันจะเดือด
พอน้ำเดือดไอ้น้ำจะผ่านเมล็ดกาแฟ
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นมาข้างบนเนี้ยเป็นน้ำกาแฟื
อ ม
ที่เข้มข้น
ก็คือผ่านชั้นกรองมานะคะ
ใช่ใช่ก็เรียกว่าจะได้มาเป็นช็อตเอสเปรสโซ่
อ๋อ
มันก็เหมือนระบบเครื่องชงกาแฟตามร้านอะแต่ว่าอันนั้นมันจะเป็นระบบที่แรงดันค่อนข้างดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อืม ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการชง
ครับผมง่ายๆเลยนม
ง่ายๆนะเดี๋ยวโชว์ตั้งตรงนี้ก็ได้นะคะ
ผสม ครับผม
คุณผู้ชมทางบ้านจะได้เห็นด้วยนะคะ
ใช่ นมผสมตอนนี้เราผสมมาเรียบร้อยแล้วอัตราส่วน
อ่า
1:2 นมข้นหวาน2นมข้นจืด1
ค่ะ อืมก็คือผสมน้ำข้นหวานกับจืดนะคะ
อัตราส่วนนี้ ใช่เพราะมัน บอกว่าพื้นที่เราน้อยเราก็ต้องทำอะไรที่มันง่ายกับตัวเองใช่ใช่
ค่ะ ต้องทำมาให้เรียบร้อยแล้วก็มาถึงก็แบบ
ใช่มันจะง่ายครับผมอัตราส่วนนี้เป็นอัตราส่วนที่แบบไม่ต้องเพิ่มน้ำตาลละ
อันนั้นได้เลยนะคะ อ
คือืดีอยู่แล้วเอสเย็นก็จะออกหวานหวานมันๆใส่นมข้นหวานสัก1
ม
ออนครึ่งไม่ถึงหรอกผมใส่น้อยแต่ถ้าเป็นสูตรทั่วไปที่ผมไปศึกษาตาม
อ่า นะคะ ค่ะ
YouTube ตามกลุ่มเฟซต่างๆก็จะใส่อยู่ประมาณ2ออนถึง 2ออนครึ่ง
ค่ะ อ๋อ
ครับผมแต่ว่าผมจะรู้สึกว่า มันลดหวานนิดนึงแล้วเพิ่มความมันให้กับมันมันจะดีกว่า
อืม อืม
ครับผมผมเลยใส่นมสดไป
มันจะได้ชูรสชาติกาแฟมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ ถูกต้องใส่นมสดไปให้ครบ2ออน
อ่า
ผมบอกผมชงกาแฟทั้งหมด
ค่ะ
ในแก้ว16ออนเราจะใช้น้ำของเหลวอะเทลงไปในแก้ว6ออน
อืม
เราจะคิดสูตรอะไรก็ได้ใดๆทั้งต่างๆต้องให้จบที่6ออน
ค่ะ
ครับผมเพื่อใช้ในการขายแก้ว16 ออนนะฮะ
อื ม
เทกาแฟไปเลยหมด ปึ๊บเสร็จ
อืม
นี่เราก็คน
อืม
เอสเปรสโซ่เย็นเรียบร้อยง่ายๆสีเข้มเข้ม
โหปังมากนะคะ
เข้มกาแฟหวานมันครับผมเสร็จแล้วนี่ก็ ใส่น้ำแข็งได้เลยเดี๋ยวผมไปเอาแก้วผม
เดี๋ยวไม่เป็นเดี๋ยวเข้ามาไว้นี่ต่อ นะคะประมาณเดี๋ยวขออนุญาตชงด้วยได้ไหมคะอ่า
<laughs> เสียงนี้เป็นเสียงที่ผมชอบเหมือนกันนะ
เสียงนี้ใช่ไหมจะได้ยินแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนเรากำลังแบบทำอะไรอยู่อะนะคะ
ใช่รู้สึกว่าเออมัน เหมือนใช่มันเสียงเพลงเบาๆแล้วก็เวลาเราเทกาแฟผสมกับนมอ่ะมันจะมีลายกาแฟเวลามันกวาดมันจะเข้ากันอันนั้นก็เป็น
อืม ค่ะ อันนี้การคนเนี้ยจำเป็นไหมคะว่าต้องนาน
ไม่นานไม่นานแล้วแต่ผมจะคนอยู่สัก4-5
อืม
วิได้ผมคนค่อนข้างจะเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป้ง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 
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวนะคะอันนี้ก็จะเป็น นะคะพอหลังจากนั้นเราก็ต้องเตรียมน้ำแข็งไว้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ที่จะใส่นะคะ
อันนี้ก็ แต่ถ้าดีก็ให้มันลดอุณหภูมิมัน เบาลงหน่อยเพราะว่าถ้ามันร้อนไปเดี๋ยวน้ำแข็งละลาย
อืม
ใส่ปั๊บ
อ่านะคะเมนู
คนให้เย็นหน่อย
ค่ะอ๋อต้องไปคนอีกนะคะ
แล้วก็ ใช่เพื่อพอเราจับแก้วพอคนปุ๊บ
ค่ะ
นิ้วก้อยนิ้วโป้งเราตรงเนี้ยมันรู้สึกเย็นก็คือโอเคละแก้วนี้เย็นละ
อืม แล้วต้องใส่อะไรเพิ่มเติมไหมคะเอาเติมน้ำแข็งทับบนไปอีกนะคะ
แล้วก็เติมน้ำแข็ง ใส่น้ำแข็งให้ทับบนแล้วก็เรียบร้อยแต่ถ้าเป็นคาปูก็ลดกาแฟลงหน่อย top ฟองนมไปโรย cinnamon นิดๆถ้าเป็นลาเต้ก็ลดกาแฟลงมาอีกนิดนึงเพิ่มนมสดเข้าไปก็เป็นลาเต้
อื ม ค่ะ อ๋อ
เรากาแฟที่ได้มาเมื่อกี้รินทั้งหมดใส่น้ำเปล่าก็เป็นอเมริกาโน่
ค่ะ อืมก็คือจะไม่เติมน้ำตาล
ใช่
นะคะ
เรียบร้อยง่ายๆกาแฟหนึ่งแก้ว
อ๋อประมาณนี้เองใครที่อ่า ยังไม่เคยทานกาแฟเนาะหรือว่าสนใจที่จะทานกาแฟนะคะมันจะมีแบบใครที่ชอบหวานมันหวานเข้มหรือไม่
ใช่ ใช่ใช่
ชอบหวานเลยนะคะ
ใช่ พอได้บอกได้ความชอบคนดื่มกาแฟไม่ผิด
<laughs> ใช
ไม่ผิดแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน
่ไม่ผิดมันอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนมากกว่า
ใช่ ผมเคยชงแปลกๆจริงๆคือ
นะคะ ค่ะ
เอา น้องก็บอกว่าเอากาแฟใส่ชาเขียวนิดนึงแล้วก็ไม่ต้องใส่นมใส่น้ำตาลอะไรไหมผมก็ทำให้ได้แล้วแต่ลูกค้าสั่งมาทำให้ได้
อืม อืม ค่ะลูกค้าอยากได้แบบไหน
ได้ใช่อยากได้แบบไหน
นะคะเราจัดให้
เออลูกค้าถือน้ำมาเองถือบางทีถือส
เนาะเพราะว่า อืม
เปซมาถืออะไรมาก็ได้ก็ทำให้ได้
ค่ะ เนี่ยอันนี้คุณผู้ชมนี้อยากจะแบบเพิ่มเติมนิดนึงก็คือเขาเนี่ยจะมีการเขียนข้อความนะคะหรือว่าเป็นรูปยิ้มนะคะวันนั้นได้เป็นรูปยิ้ม
ใช่ ครับ
ซึ่งมันจะรู้สึกว่า เขาใส่ใจในทุกรายละเอียดจริงๆอะนะคะ
ครับผม เล็กๆน้อยๆครับ
อ่านะคะเป็นเย็นวันศุกร์นะคะอันนี้
สามารถเขียนข้อความได้นะเหมือนลูกค้าเคย
ใช่อยากได้ใช่ไหมคะ
ตั้งใจทำงานนะครับพี่เราก็แล้วก็ไปฝากให้กับใช่ใช่ใช่
อ๋อแบบมอบให้ใครนะเออเห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีแบบ อะไรที่มากกว่าร้านปกตินะคะก็คือการใส่ใจลูกค้าหรือว่าการเพิ่มกิมมิคต่างๆให้กับร้านค้าเรานะคะมันอันนี้ก็อยากจะฝากไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะคะหรือว่าร้านไหนที่เปิดอยู่แล้วลองเอาไอเดียนี้เข้ามานะคะก็อาจจะทำให้มียอดขายที่ดีขึ้น
เออใช่ใช่ใช่ ครับ ครับผม ครับ อืม ครับผม ใช่ มียอดขายดีใช่ใช่
นะคะอันนี้ก็อาจจะ เป็นส่วนที่สามารถที่จะ support
ครับผม
นะคะให้ร้านของเรานั้นขายดีนะคะ
ครับ ร้านผมนะครับร้านเย็นวันศุกร์นะครับเป็นร้านกาแฟสดบนรถมอเตอร์ไซค์สีชมพูนะครับมีร่มขาวกลางอยู่นะครับจะเปิดตอนประมาณ7โมงครึ่งจนถึงเที่ยงครึ่งของทุกวันจันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์ครับผม
ค่ะ อื ม ค่ะ จันทร์ถึงเสาร์ นะคะหยุดวันเดียวนะคะวันอาทิตย์นะ
ครับ ก็ติดก็สามารถติดตาม
ห้ามห้ามไปเกินบ่ายถูกไหมคะไม่นั้นจะไม่
ใช่ใช่ แนะนำว่าเกินเที่ยง 15นี้แนะนำ
อ่าห้ามเกินเพราะไม่นั้นคุณผู้ชมจะไม่ได้ทานนะคะน้ำที่อร่อย
<laughs> อืม ใช่ใช่ บางทีลูกค้ามาติดต่อข้าราชการบอกเออเดี๋ยวพี่มาซื้อแป๊บนึงเดี๋ยวพี่มาเข้าติดต่อออกมารถไม่จอดอยู่แล้วหายแล้ว
นะคะ <laughs> กลับมา ต้องสั่งไว้ก่อนนะคะต้องสั่งไว้ก่อน
<laughs> สั่งไว้ก่อนบางทีก็ไม่ได้รอนะ
<laughs> ต้องสั่งไว้ก่อนนะคะ
<laughs> ครับผมก็มีช่องทางติดต่อก็ทางเพจนะครับพิมพ์ว่าเย็นวันศุกร์ได้เลยนะครับเย็นสุขแบบความสุขนะครับผม
อ่า ค่ะ อืมนะคะก็คือไม่ใช่วันศุกร์เนาะแต่ว่าเป็นวันของการมีความสุขนะคะอย่างที่บอกว่าร้านค้าของธุรกิจเนี่ยก็คือยิ่งทานมันก็ยิ่งมีความสุขนะคะก็คือ
ใช่ไม่ใช่วันศุกร์ มีความสุขครับผม ใช่ใช่ใช่
มอบไปกับคุณลูกค้าเต็มที่
ใช่ ความสุขทั้งเราความสุขทั้งลูกค้า
อันนี้ทางร้านใช้กาแฟของภูตะวันนะคะที่แบบประหยัดอย่าลืมนะคะใครที่สนใจกาแฟเนาะก็สามารถที่จะไปอุดหนุนได้เพราะว่าเป็นสินค้าของคนกระบี่
อ่า อืม ครับ ใช่ใช่
นะคะร้านนี้กาแฟอร่อยมากนะคะอันนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์จากท่านผู้ชม
ทางบ้านครับ
นะคะก็วันนี้ก็ถือว่า ครบถ้วนนะคะในเรื่องของธุรกิจนะคะการขายน้ำสุดปังแนว Slow Bar Cafe นะคะซึ่งได้รับเกียรติจากคุณศรศิลป์นะคะวันนี้ที่มามอบความรู้ให้กับท่านผู้ชมนะคะวันนี้ในนามพิธีกรนะคะก็ต้องขอขอบคุณ
ครับผม
นะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ให้เกียรติมา สอนนะคะให้กับท่านผู้ชม